สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมพ่อใหญ่ชัยน้อยครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมา ใส่ไกนะครับเด้อใส่ไกแบบ ทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนให้พี่น้องเฮามือใหม่ได้รู้จักเนาะครับเนาะว่า สิใส่จังไดใส่ไกครับใส่แล้ว ควรสิล็อกแบบใดครับผมครับอ่ะเดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งกันครับผม สำหรับผู้มือใหม่เนาะให้เป็น ไปเลยครับผมจะได้ง่ายๆกันครับผม ครับ ใส่เวลาบ่โดนหรอกครับนี่ ครับ พี่น้องใส่ไกแล้วก็ เล่งเบิ่งนะครับเล่งเบิ่งเนาะใช่พี่น้องเล่งเบิ่งทั้งนี้แหละพี่น้องเล่งเบิ่ง ครับนี่เล่งเบิ่ง ตรงนี้ตรงนี้ มันขนานกับร่องบ่ครับขนานกับร่องเฮาเนี่ย เวลายิงมันก็สิได้สะดวกเวลาเฮายัดลูกดอกเข้าไปมันก็สิบ่ต่ำขอบครับ ยิงก็ง่ายกว่ากันล่ะพี่น้องก็ซื้อรถ นี่ ครับผม โอกาสบอกกล้องพี่น้อง ครับตัวนี้ผมก็ เฮ็ดไว้แล้วล่ะครับพอดีแล้วแต่ว่าสิ บอกเทคนิคให้พี่น้องซื่อๆครับผมมันได้แล้วล่ะตัวนี้ครับผมก็มีแต่ ถ้าเจาะใส่เท่านั้นแหละครับ ครับ ก่อนเราสิเจาะเราก็ ใส่ปากกาครับผมปากกาเด้อพี่น้องเด้อ ปากกาเราก็มาร์กไว้ มาร์กไว้ ครับมาร์กไว้นี่ครับ พอมาร์กไว้แล้วเราก็ ถอดไกออกรถครับ ถอดไกแล้วก็เจาะ ครับผมอ่ะนี่ แต่ว่าสิบ่เจาะตัวนี้ก่อนดอกเดี๋ยวสิเจาะปลายมันก่อนพี่น้องตัวนี้ มันยาว90เซนผมก็สิเอาเข้ามาประมาณจัก ตัวอะไรล่ะนี่ คืบหนึ่งนะพี่น้อง คืบหนึ่งมันก็สิดึงง่ายถ้าเอาอยู่ประมาณนี้ก็สิ ดึงยากถ้าบ่ดึงยากก็ต้องตัดยางยาวครับผมอันนี้ตัดไว้20ครับผมตัดยาง20แล้วก็สิ เจาะเข้ามานี่ครับประมาณคืบหนึ่งนะครับคืบมือนะครับ ครับผม เจาะพี่น้อง เพื่อว่าเป็นการเสียเวลา เห็นบ่พี่น้อง นี่ เจาะผม เข้าวรสวรรค์ก็ได้ <coughs> เข้าอยู่แล้ว เรียบร้อยตัวพี่น้อง โอ้มาเดี๋ยวกระดาษทรายมาเนาะ เอาเป็นยังเนาะ ครับผม สอดจริงปิงมาพี่น้องว่าครับ บานนี้เขาก็ ใส่เสือกครับผม ใส่เสือกข้างในเนาะตัด ครับ ครับ เสือก ของผมใส่เสือกโพลีอย่างดีนะครับเด้อผู้ใดบ่มีกระทักมาครับผม ครับ พี่น้อง ก็มามัดขางนี้ครับผม เห็นไหมพี่น้องโอ้ มันจังไรวะ เอา เดี๋ยวเขาเบิ่งพี่น้องนี่ ครับ ขั้นตอนวิธีมัดก็บอก ในคลิปไอ้ ลุ่มๆลงไปนะครับเด้อไปเบิ่งเอาครับผมวิธี ที่มัดกับอันนี้ก็เบิ่งคร่าวๆไปก่อน ตอนหมุนเขาก็ เบิ่งเราก็สิได้ประมาณนี้ อันนี้ละ ครับ ไม่ยากหรอกครับอันนี้ ง่ายอยู่ สามรอบพอ ครับ มัดแล้วก็สีแดงสีเด้อพี่น้องเด้อ ครับ พอดีแล้วที่ ตัดออกมาเนี่ย ส่วนเกินเราก็ตัดออกครับผม ดึงแน่นๆเด้อพี่น้องเด้อ ดึงมันเข้ากันดีๆ นี่ สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้อง ผู้ใด เฮ็ดจังใดก็ตามความ สะดวกสบายของเจ้าของกันแล้วครับนี่บ้านนี้ที่อยู่ประมาณนี้เด้อ เอา แล้วสิมัดยางพร้อมบ่ลืมบ่นั่นมาบัดนี้เอาอันนี้ก่อนพี่น้องใส่ไก่บัดนี้เฮา ใส่ไก่ เอาเปลี่ยนสวรรค์กัน พี่น้อง <laughs> ดอกสวรรค์พ่อใหญ่ใส่หน่อยมึงด้วย มันบ่มีก็เลยเอารถตัวคันไปซื้อตลาดเนาะนี่เด้จอได้กันนะครับเด้อตะปูสองน้อยเฮาน่ะ ครับใส่จอใหม่ซื่อๆจอได้อยู่ดอกเพราะได้ขันน็อตเขา หาคนปฏิซีเรียสว่าโอ้ยดอกสวรรค์บ่มีสิไปเอาใส่เนาะ นี่แหละครับง่ายๆใช้ได้คือกัน แก้ขัดไปเรามีโอกาสเราค่อยไปซื้อ มาไว้ครับผม ทางเทียนกับ พี่น้องน้ำอยู่น้ำ ต่างอำเภอ มันจะก็หาซื้อยากอยู่เลยครับดอกสวรรค์ต้องเข้าไปในเมืองไป ในร้าน วัสดุก่อสร้าง ห่างไกลเขาสิมีจังซี่ครับ อันนี้เขาก็ใส่แก้ขัดไปครับผม ครับ เอาสายไฟคือหมัวใช่ ครับพี่น้องเขาก็จะเจาะมอง เขามากไว้แล้วครับ3จุดเนาะ เอาไป สับนี้ก็หมุนเข้าแล้วละ เจาะเรียบร้อยพี่น้อง3หูครับผม ใส่ไก่บัด พี่น้องไก่เฮาครับผมสนใจทักเข้ามาเลยครับเด้อมีขายให้ตลอดครับผม ครับบ่แพงเอียงมากมาย ซื้อไปเฮ็ดเองครับผม พี่น้อง กล่องมัน สูงพด คนอยู่ต่ำอ่ะบ่เห็นกระเป๋ายังดอกคันน็อตซื้อๆนะพี่น้อง เรียบร้อยทันตัว ครับผมเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเอายางมามัดอันนี้ให้เบิ้งครับผม ถ่ายจะเข้าเด้อ ครับผมพี่น้อง มาแล้วเด้อ เดี๋ยวไปเอา อุปกรณ์มาโยงหนึ่งนี่ หมุนน็อตด้วยกัน เราจะดึงเชือกครับ เชือกไนลอน เชือกไนลอนสานแหเขานี่แหละครับเอาเบอร์ใหญ่ๆจักหน่อย ตอนนี้มันลังเก่ามั้งเนี่ยลังเก่าก็ได้ครับผมลังเก่าลัง12ลัง15เสีย เราแต่พี่น้องมักลังใหญ่มันก็สิดึงง่าย ลังน้อยมันก็สิเก็บมือเฮาละ ได้กันเบิดแล้วครับ โอเค เดี๋ยวมามัดใส่ด้ามเนาะพี่น้อง ครับเห็นบ่เนาะอ่ะ มานำกันนะพี่น้อง นี่ ครับ ยางหู้น้อยๆนะครับ ต้อง มีแนวดันซอยในเด้อครับพี่น้อง หมุนเข้าไปจักหน่อยแล้วก็ ผมเตรียม นี่เด้อ โอ้ย นี่ไม้ตะเขียบครับ โยกเข้าไปพี่น้องโยกเข้าไป โอ้เขายากพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ เจเดสมัดไปเบิ้ง วิธีมัด พี่น้องไปเบิ้งในคลิปลุ่มๆนะครับเด้ออันนี้ เป็นการ มัดแบบเร่งด่วนครับผมเวลาหน่อย ครับพี่น้องพอมัด ขั้นตอนแรกแล้วเขาก็มาคล้องใส่นี่เด้อพี่น้องเด้อคล้องใส่เหล็กเขาเนี่ยใส่ตะปูเขาเนี่ย พี่น้องเสียวเหล็กเอายังก็ได้ตอกใส่พื้นใส่ยังก็ได้ แล้วเขาก็สิดึงแล้วนะครับดึงเอาจนกิ้วของร่องไปได้เนี่ย นะพี่น้อง ให้เบิ้งท่านี้ ครับเนี่ยพี่น้อง เราดึงเขาแล้วก็หมุนหมุนสิเด้อ เห็นบ่ เสียวเขาเลิกมาได้ก็ได้ มันมีหลุดครับ บัดนี้เขาก็ เดี๋ยวเราก็เกี่ยวมานี่จักสองรอบก็ได้ครับผม เกี่ยวไปซื่อๆเนี่ยเกี่ยวแล้วก็วนมาซื่อๆเนี่ย ครับ เอานี่ แล้วก็มาคล้องใส่เส้นนี่บัดนี้ คล้องใส่เส้นนี้เขาก็ขึ้นมานี่รถ มารอบแรกนะเอารอบแรกเอาสั้นเดียว บัดนี้รอบที่สองนะครับบัดนี้ รอบที่สองเอาสองเทียเด้อ แต่ว่ารอบที่สองเนี่ยให้อยู่ตั้งใต้นี่ ถ้าอยู่เทิงมันสิดึงบ่ลง ครับ เนี่ยเห็นบ่ มันสิไหลลงมา ก็เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ดึงลงไปรถ เรียบร้อยตัวตัดครับผม ง่ายๆครับพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง เอา นี่ถ้ายัดเข้าไปจังสิ เห็นเข้าไปประมาณจากเส้นครึ่ง หมุนไปหมุนมาจนมันดังแอดแอดหมดได้พี่น้อง เนี่ยถ้าเขาหมุนไปหมุนมาแล้วมันจะบ่ไปทั้งสองทางแล้วเขาโอเคนั่นแสดงว่าได้ละ เขาก็เกี่ยวไปเลยบัด เกี่ยวไป จากสองรอบก็ได้ แล้วคล้องตัวนี้ รอบที่สองเด้อรอบที่สองเนี่ยเอา อันหนึ่งไว้เทิง แล้วก็สอดใต้กันลงมานี่ ครับมันก็จะดึงลงแล้วก็เป็นก็จะล็อกพร้อม นี่เห็นปะ ก็คล้ายๆกับสารแหเขาแหละครับ ถ่ายคลิปป้า ครับ ทำผายิงหนูก็จะ
เก่งจังเลย
<laughs> ครับถึงหน้ายิงหนูละ เป็นอันว่าเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมึงดู โอ้พอดีครับ <coughs> สำหรับมือใหม่ ก็สิว่าแข็งนะอันนี้เขาดึงชั่วมือก็ทรงพอได้อยู่สิครับผม <coughs> เอา ซ้ำนี่แหละพอดี คันมือแข็งเนี่ย โอ้ขึ้นมือเดียวไม่ได้ครับ พี่น้องเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปเบิ้ง สำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผม เป็นการ ใส่ไกแล้วก็ผูก ใส่ด้านหน้าครับผมเบิ่งความเหมาะสมครับพี่น้องอันนี้มันยาวก็เลยยับเข้ามาปกติ80มันก็สิอยู่นี่เขาก็เจาะซ้ำนี่คือเก่าแล้วครับผม เอาซ้ำ80เจาะซ้ำกันครับผม เลื่อนกันทีนึง ถ้าพี่น้องเบิ่งความเหมาะสมเขาแล้วก็ ถ้าแห้งเขาดึงบ่พอเขาก็ตัดยางสียาวๆจังหน่อย ครับผมก็ซ้ำนั่นแหละครับผมครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตามชมครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ